สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาดูอัลติสนะครับ มาเลยครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับทุกคน <coughs> เราขออนุญาต <coughs> วันนี้เสียงแหบๆนะทุกคน เมื่อวานไอนะครับ <coughs> เวลาถอดขาตั้งครับทุกคนโอเคถอดขาตั้งครับปรับกล้องนิดนึงทุกคน <coughs> ขออภัยเสียงครับทุกคน มา วันนี้ผมมี <coughs> อัลติสมานำเสนอเพื่อนๆนะครับทุกคน มาเริ่มจากด้านนอกก่อนนะครับผมเปิดประตูไว้แล้วจะได้ดูรอบนอกแล้วก็ปิดประตูทั้งหมดดูสีรอบนอกอีกครับทุกคน เป็นปี05นะครับทุกคนออโต้ ไม่เคยแก๊สนะทุกคนเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับทุกคนมาดูด้านหน้าก่อนเลยครับ มือเดียวป้ายแดงเลยครับเพื่อนๆ <coughs> รถประวัติดีครับทุกคน เครื่องครับ เดี๋ยวดูรอบนอกทั้งหมดแล้วครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูทุกคนไม่เคยติดแก๊สนะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงทุกคน สีรอบนอกเนี่ย 95% บวกๆนะครับทุกคน ดู รอบก่อนครับทุกคนมีไฟ welcome light ให้ด้วยนะครับทุกคน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ4บานนะครับทุกคน เบาะสวยทุกคน นะครับ ผ้าหลังคาครับทุกคนคอนโซล แอร์เย็นครับเกียร์ออโต้ มี ECT ด้วยครับเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลนะทุกคนเป็น มีโหมด มาด้วยนะครับทุกคน <coughs> ขออภัยเสียงครับทุกคน มองข้างปรับไฟฟ้านะทุกคน แต่มองข้างนี่ปรับไฟฟ้าครับแต่ไอ้พับเนี่ยพับได้ข้างขวาข้างเดียวครับข้างซ้ายนี่ผมเช็คแล้วมอเตอร์มันรูดนะครับทุกคน อันนี้ผมบอกเลยนะครับ เพราะ ใครที่ดูคลิปผมครับจะรู้ว่าผมบอกหมดทุกอย่างนะครับทุกคน <coughs> ไมล์คันนี้แค่ 250,000 เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะทุกคน ให้ดูรอบนอกก่อนนะครับให้ดู <coughs> ทั้งหมดก่อนนะครับทุกคน สี 95% บวกบวกเลยนะครับจะบอกร้อยก็ มันไม่ใช่รถใหม่นะครับเดี๋ยวบอกว่าสีร้อย ให้ 95% บวกบวกนี่ถือว่าเหมือนใหม่เลยครับทุกคน เบาะแน่นครับทุกคน หลังคาสวยๆครับ อยู่ใกล้ถนนนะครับเสียงอาจจะเข้าหน่อยนะทุกคน บอกทุกคน <coughs> มาดูข้างหลังครับ ซอกเดิมครับทุกคน <coughs> พูดน้อยหน่อยครับทุกคนมันคันคอนะครับ <coughs> มาเดี๋ยวมาดู อันนี้มีถาดนะครับทุกคนแล้วก็ ถาดก็เป็นพรมผมนี่สวยๆเลยครับใหม่ๆเลยครับ ดู อันนี้ ล้ออะไรครับทุกคนแม่แรง ชุดเครื่องมือครบนะครับเดี๋ยวผมให้ดูลึกๆ <coughs> เอา นี่ครับไม่เจาะไม่แก๊สนะครับทุกคน <coughs> ขอโทษขอไปจริงๆทุกคนคันคอครับเมื่อวานกินยาแก้ไอไปแล้วก็ดีขึ้นมาหน่อยครับก็เลยได้ <coughs> รีวิววันนี้ทุกคน แผงประตูครับ เบาะทุกคน ไฟ welcome light สองข้างเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวบอก <coughs> ข้างหลังครับทุกคน มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะทุกคนนี่ครับเซ็นเซอร์2ตัวนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยก็จะดังตีดตีดตีดนะทุกคนพอใกล้ถึงสิ่งกีดขวางก็จะดังตีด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 นะทุกคนอันนี้ <coughs> เป็นระบบความปลอดภัยทุกคนตัวนี้ลืมบอกนะครับทุกคน แล้วก็ <coughs> นี่ครับ book service อยู่ครบครับทุกคนใหม่ๆเลยครับแล้วก็ช่วงล่างนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับทุกคนใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ วันที่8เดือนอันนี้ กล้อง วันที่8เดือน4ทุกคนเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับชุดช่วงล่างนะครับทุกคน นี่นะครับไม่257,000กิโลครับทุกคนนี่นะครับ ที่รายการทั้งหมด เดี๋ยวนะครับจะได้ชัดๆถือกล้องมือขวานี่นะครับทุกคนรายการที่เปลี่ยนไปนะครับทุกคน แต่ผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ เปลี่ยนทั้งหมดนี่ 6,600 กว่าบาทนี่ครับ 6,600 กว่าบาทนะทุกคนช่วงล่างนี่ต้องบอกว่าใหม่ครับ <coughs> แน่นตึ๊บครับทุกคนจะบอกว่าเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังก็คือมันเกินนั้นไปแล้วครับเพราะมันแน่นเลยครับทุกคนแน่น120นี่ปล่อยมือได้เลยครับทุกคน นิ่งๆเลยครับ ไม่สั่นนิ่งๆเลยทุกคนต้องบอกอย่างนั้นเลยครับไม่ใช่ว่า เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังช่วงล่างกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ต้องบอกว่าใหม่เลยครับ ผมขึ้นดูแล้วครับทุกคนโช้คหลังนี่เป็นของยี่ห้อ monroe ด้วยนะครับคู่หลังนะครับคู่หน้าเป็นเดิมนะครับแต่ยังใหม่อยู่นะครับแล้วก็ช่วงล่างพวกบูทตามนี้นะครับเนี่ยผมขึ้นดูใหม่ๆเลยครับยังสีเหล็กยังใหม่ๆยางใหม่ๆนะครับนิ่มนวลคันนี้ขับแบบ เหมือนป้ายแดงนะครับทุกคนต้องบอกงั้นเลยครับ <coughs> มาดู <coughs> ด้านหน้าครับทุกคน มีอะไรที่จะบอกอีกอะ ครบเลยครับทุกคนคันนี้เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันเลยครับ ช่วงล่างแน่น ภาษีไม่ขาดด้วยนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวค่อยๆไปดูนะครับ <coughs> ครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับทุกคน ไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 258,734 กิโลนะครับทุกคน นะครับ <coughs> นี่ครับทุกคน หน้าจอที่สวย แอร์เย็นครับ <coughs> เกียร์เข้านิ่มนวลครับทุกคน ต้องบอกยังไงล่ะผมขออนุญาตนั่งก่อนนะครับทุกคน ต้องบอกไงนะครับทุกคน อัลติสนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงไปดูห้องเครื่องไป เอา เรียวๆเลยนะครับทุกคน มาดูความร้อน น้ำมันเครื่องนี่เพิ่งถ่ายใหม่เลยนะครับน้ำมันเครื่องใหม่นะทุกคนระบบหล่อเย็นก็ใหม่นะครับทุกคน คือทุกอย่างนี่ <laughs> ผมบอกว่าใครได้ไปคันนี้คุ้มครับคุ้มแน่นอนทุกคน แต่ฝายังแน่นๆอยู่เลยครับแน่นมากทุกคน เนี่ยครับ ระบบหล่อเย็นใหม่ๆเลยนะครับทุกคนนะครับ ดูครับดูกล้อง ไม่ดันแน่นอนครับอันนี้คือ ผมเปิดทุกคันอยู่แล้วครับและคันนี้ยิ่งมั่นใจใหญ่เลยครับทุกคน แน่นมากทุกคนมาดู ไอเรื่องไอพุ่งอะไม่มีแน่นอนครับทุกคน <coughs> ผมเช็คคือ ไม่มีแน่นอนแต่ผมเปิดให้ดูครับ <coughs> เพื่อความชัดเจนนะทุกคน เสียงเครื่องนิ่มมากทุกคนนี่ขนาดเพิ่งวอร์มนะครับเดี๋ยวถ้าวอร์มเสร็จสักครู่จะนิ่มกว่านี้อีกทุกคนการขับขี่ต้องบอกเลยทุกคนว่า นี่เป็นเครื่อง 1.6 นะครับหรือเครื่อง 1,600 ซีซีนะครับทุกคน ความประหยัดเท่าที่ผมสัมผัสและขับมาทุกคน รถผมนะครับจะเริ่มหน่อย Vios นะครับทุกคน คือ ผมบอกงี้ครับทุกคน อัลติสคันนี้นะครับ เครื่อง 1,600 ประหยัดนะครับประหยัดเท่าที่ผมเติมน้ำมันแล้ววิ่งดูครับทุกคนมันประหยัดกว่า Vios นะครับผมมองว่าเครื่องมันใหญ่กว่าก็จริงแต่เวลาพอมันลอยตัวแล้วพอมันลอยตัวแล้วเราจะไม่แทบไม่ต้องใช้คันเร่งนะครับทุกคนเราแตะเบาๆตัวรถก็จะลอยทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับทุกคน นี่คือหนึ่งอย่างข้อดีของ อัลติส 1.6 นะครับทุกคน <coughs> แล้วมีอะไรอันนี้บอกแล้วช่วงล่างแน่นๆนะครับแอร์เย็น สีสวย 95% นะครับทุกคนน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ระบบหล่อเย็นก็ใหม่เลยทุกคนเอาไปใช้ไม่ต้องทำอะไรนะครับทุกคน <coughs> ภายในสวย โอ้ช่วงล่างก็แน่นตึ๊บเลย มีอะไรครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกฟิล์มทุกคน ฟิล์มนะครับฟิล์มหรือฟิล์มฟิล์มนะครับฟิล์ม4ด้านกระจก4ด้านนะครับทุกคนเป็นฟิล์มใหม่เลยครับผมเพิ่งลอกไอ้สติกเกอร์ที่คาดออกนะครับทุกคนเพิ่งลอกสติกเกอร์ที่คาดตรงกระจกออกไปฟิล์ม4ด้านใหม่แต่ฟิล์มหน้ารถฟิล์มหน้ารถฟิล์มหน้ารถกับฟิล์มหลังอะยังเป็นของเดิมอยู่นะครับเป็นไฮคูนะทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับเป็นไฮคูนะครับ ฟิล์มสี่ข้างประตู4บานนะใหม่เลยนะทุกคน ใหม่4บานเลยผมเพิ่งเป็นคนแกะเองนะครับตอนผมมาแกะที่ผมนะครับสติ๊กเกอร์กันขึ้นลงกระจกนะครับทุกคน แล้วก็อะไรนะผมจะนึกออก <laughs> นึกออกผมจะนั่นครับเพราะมีคันเนี้ยคุ้มครับทุกคนระบบไฟติดอะไรครบเลยครับ ผ้าหลังคาสวยๆทุกคน นะครับ บอกละเอียดละเอียดเจออะไรผมจะบอกครับผม เพราะว่าคันเนี้ย คุ้มมากผม ยินดีนำเสนอเลยครับทุกคนวิทยุมีฟังนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบหนาวครับทุกคนเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับปุ๊บปุ๊บทำงาน AC ทำงานทุกคน มาที่เป่าหน้าอกครับ เย็นเจี๊ยบเย็นหนาวทุกคน <coughs> ช่องแอร์แน่นๆมันก็จะมีอันนี้มั่งครับนิดๆหน่อยๆครับเอากระดาษยัดไว้ทุกคนคงเคยนั่นนะครับคิดว่าน่าจะเคยผมก็บอกหมดแล้วครับ <laughs> เอาดันไว้ให้มันตรงตัวนะครับมันก็จะมีคอนมั่งนิดหน่อยแต่ผมมันนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยจริงแต่ผมเห็นแล้วเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยครับทุกคน เพราะว่า ยังไงทุกคนก็ต้องเคยเห็นแต่เนี่ยแน่นแน่นอนแน่นทุกคนเนี่ยครับนี่นะครับนั่นนะเนี่ยแน่นแน่นอนนี่ครับเนี่ยครับผมมันจะมีนิดหน่อยตรงเนี้ยคือยัดไว้ให้มันตรงตัวนะครับมันจะได้ไม่เคลื่อนนะทุกคนแต่เย็นนะเย็นเจี๊ยบเลยทุกคน ดูเบาะหลังอีกทีครับ ไปสรุปข้างนอกกันนะครับทุกคนมีอะไรอีกล่ะเดี๋ยวผมจะได้นึกออกยาง <coughs> ยางนะทุกคน ยางนี่เป็นปี21นะครับทุกคนแต่ยังนิ่มอยู่ครับดอกยังหนาอยู่นะเป็นของ ดันลอปนะครับทุกคน ของดันลอปนะครับ ดอกยังเยอะยังหนาอยู่นะครับทุกคน ยังนิ่มๆใช้ได้อีกอย่างน้อยก็เป็นปีครับปี2ปีใช้ได้ทุกคน <coughs> มาดูด้านหน้าครับ วอร์มแล้วนะครับทุกคนนี่เสียงเครื่องเงียบลงแล้วครับนิ่มลงแล้วนะครับทุกคน <coughs> มีอะไรอีกอะคันนี้รู้สึกเยอะมากทุกคน <laughs> ถ้าผมมีอะไรโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ครับทุกคน <coughs> 11 นาทีกว่าแล้วครับ คันนี้นะครับทุกคน ผมมองว่าเอาไปใช้อะคุ้มเลยใครได้เอาไปใช้นี่คุ้มสุดๆคุ้มเกินราคาที่ผมจะเปิดไว้แน่นอนทุกคน <coughs> ผมขอเสนอขายที่ 86,500 บาทเท่านั้นครับทุกคน เท่าที่ดูรีวิวครบแล้วทุกคนว่าคุ้มไหมครับ เหลือปิดประตู ทุกคนเหลือปิดประตูและดูสีรอบคันนะครับยัง ยาวครับยาวทุกคน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งปิดฝาโปร่งครับทุกคนครับ เกือบลืม <coughs> เกือบลืมทุกคนดูสีรอบคันก่อนครับ ก็พูด <coughs> ละเอียดละเอียดเลยนะครับทุกคน ดู เครื่องเงียบครับมีสตาร์ทเครื่องติดอยู่นะครับทุกคนดูสีรอบนอกนะครับทุกคน คลิปนี้ยาวครับละเอียดละเอียดเลยนะครับทุกคนสี 95% บวกบวกนะครับทุกคน นะครับข้ามเปหน่อยนะครับจะได้เห็น นี่ครับทุกคน นี่ครับสีรอบคันทุกคน 95% บวกบวกนะครับ ผมว่าถ้าบอกว่า100ก็จะเกินไปนะทุกคน นี่ครับ มันต้องบอก 95% นี่คือเหมือนใหม่นะครับทุกคน <coughs> เดี๋ยวมาสรุปกันครับ ทดลองขับนะครับทุกคนผมอยู่ที่ อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับทุกคนหรือปักหมุดมานะครับผมอยู่ใกล้ๆกับสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นครับตรงปั๊มคาเทคครับทุกคนห่างมาประมาณ100กว่าเมตรครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับทุกคน มาทดลองขับ ดูรถและทดลองขับได้ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับทุกคน เบอร์โทรผมก็ 097-0013783 นะครับทุกคน ยินดีครับยินดีให้มาทดลองขับแล้วโทรมาสอบถามได้ วิดีโอคอลดูได้เลยครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนรถคันนี้ ภาพรีวิวหรือภาพเนี่ยครับเนี่ยอยู่บนบริเวณอย่างนี้ครับเป็นที่เดียวที่บ้านผมคือ สระแก้วอำเภอวังเย็นจังหวัดสระแก้วไม่มีที่อื่นนะครับถ้าเห็นภาพนี้หรือคลิปนี้ไปปรากฏที่อื่นคือ เป็นมิจฉาชีพก๊อปนะครับเพราะผมเคยโดนแล้วนะครับทุกคนก๊อปรูปก๊อปวิดีโอผมไปในบางส่วนตัดคลิปเป็นบางส่วนเอาไปหลอกนะครับทุกคนหลอกลูกค้านะครับ ของผมมีที่เดียวอยู่ที่เดียวครับชื่อโต้งนะครับผมชื่อโต้งเบอร์โทรเบอร์เดียวครับ 0970013783 นะครับทุกคนเบอร์อื่นไม่ใช่นะครับ แล้วก็อยู่จังหวัดอื่นก็ไม่ใช่นะครับจ้องจังหวัดสระแก้วที่เดียวครับเนี่ย location การถ่ายนะครับทุกคนวิดีโอคลิปนี้คือที่เดียว 14 นาที 15 นาทีแล้วครับทุกคน โดยทั้งหมดคันนี้ถ้าเอาไปใช้นะครับทุกคน คุ้มมากๆบางคนอาจจะมองว่า <coughs> รถ <coughs> โอ้ <coughs> โห ขออภัยครับขออภัยมากทุกคนขออภัยจริงๆครับ บางคนว่าราคานี้ผมบอกเลยครับ ราคานี้คุ้มสุดๆผมบอก อย่างนี้ดีกว่าครับ ใช้ดีการขับขี่สมรรถนะนะครับ เกินรถหลักแสนบางรุ่นบางตัวที่ ราคาเป็นแสนแต่ได้ราคาแต่เอารถหลักหมื่น 86,500 บาท ได้มาทดลองขับขี่แล้วเอาไปใช้ผมว่าคุ้ม คุ้มและน่าใช้กว่ารถหลักแสนด้วยนะครับ ในบางตัวนะต้องบอกบางตัวถ้ารถหลักแสนอย่างเปรียบเทียบก็ได้ครับอย่าง Vios นะครับถ้า Vios Gen 2จะ Gen 2 จะปีใหม่กว่านี้นะครับ ทุกคนราคาแสนขึ้นแสนกลางก็แล้วแต่สภาพ แต่ยังไงการขับขี่สมรรถนะก็สู้อัลติสไม่ได้นะครับ ทุกคนอันนี้ เรื่องจริงแน่นอน ผมบอกตามจริงครับ ไม่ใช่ว่าโฆษณาเพื่ออวยขายนะครับ ทุกคนมันเป็นจริง ๆ คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าสมรรถนะของอัลติสมันได้ในราคาที่ย่อมเยาวมากครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มคุ้มแน่นอนครับ ในครบๆอย่างนี้เลย ช่วงล่างใหม่ <coughs> โช้คหลัง monroe กระจกไฟฟ้าใช้ครบทุกคนสี 95% บวก รถบ้านมือเดียว ป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สทุกคนน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่าย น้ำยาหล่อเย็นเปลี่ยนใหม่ พรบภาษีไม่ขาดก็ ครบแล้วครับ ครบไม่รู้ว่าจะครบยังไง แล้วคุ้มมากๆ ผมบอกเลย ผมไม่อยากตั้งไป89หรือ90กว่า ผมเอาแค่เนี้ยครับผมเอาแค่เนี้ยแบ่งๆกันใช้ <coughs> แบ่งๆกันใช้ไปนะครับทุกคน ผมบอกเลยใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มเกินราคาแน่นอนครับทุกคน เสียงก็เริ่มจะไม่มีแล้วครับ <coughs> ขอบคุณนะครับทุกคน 16 นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวคลิปจะยาวไป เดี๋ยวจะรำคาญกันนะครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปผมจนจบนะครับทุกคน ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับทุกคน กดติดตามผมด้วยก็ยิ่งดีครับทุกคน ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวไว้กันเจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนว่าผมจะมีคันไหนมานำเสนอนะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ